ครับก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Tango Channel กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสอนลูกชายกันนะครับ ขับรถกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหัดขับรถเป็นยังไงคนที่ไม่เคยขับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็นี่นะครับ ลูกชายนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปหัดขับรถนะครับตอนนี้เขาก็เพิ่งจะเคยหัดนะครับ ว่าดูที่ว่าจะเป็นยังไงครับ ขั้นแรกนี้นะครับ จะขับรถ หรือว่าขับรถนะครับ เราจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตรงนี้ นะครับ
เทส
ตอนนี้ครับ เราก็ไปกันเลยนะครับ เดินหน้าเลยครับ
นี่ครับ อยู่ในซอยต้องยังไงนะพ่อ ใช้ความเร็ว
ก็ในซอยเราก็ค่อยๆไปนะครับ ดูขับไปเรื่อยๆความเร็วจะไปเร็วมากนะครับ
ใช้ความเร็วเล็กๆใช่ไหมพ่อ
ก็นี่นะครับถึงแยกแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆออกไปนะครับ เราจะให้นี่ครับ เราก็จะมองยังไง มองซ้ายมองขวานะครับ แล้วก็ค่อยๆออกไปนี่นะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นถนนใหญ่แล้ว ตรงนี้ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆเลาะซ้ายให้ไม่มีรถขวาก็ออก กลางเลนเลยนะครับ ตรงนี้
ต้องมองไกลไว้
นี่นะครับ เรายังไม่เคยขับ เราก็ไปแค่นี้นะครับ ประมาณนี้40
กิโลเมตรถึง50
ถึง50ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ ก็มีการตั้งจุดตรวจนะครับ เห็นไหมครับ จะตั้งมีการตั้งจุดตรวจกันไปเรื่อยนะครับ ตามถนนหนทางนะครับ ถนนใหญ่นะครับ การขับรถเราก็ต้องระมัดระวังนะครับว่า ข้างทางมีรถหรือเปล่ามีมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าอย่างนั้นนะครับ เราก็ค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้ยังดีนะครับ ช่วงนี้ไม่มีการสาดน้ำนะครับ เราก็ขับได้โล่งเลยนะครับ อย่างนี้ถนนก็จะโล่งนะครับไม่มีการดักสาดน้ำนะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติครับ มันก็จะขับง่ายหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับเป็นเกียร์ manual นะครับ ตรงนี้ เราเข้าแล้วเราก็ขับได้ยาวเลยนะครับ คนที่เพิ่งหัดขับนะครับ ก็เราก็มาดูกันนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ขับค่อยๆขับมันเป็นแบบนี้ไปนะครับ ดูนะครับ เส้นมีเส้นเหลืองเส้นขาวด้านซ้ายนะครับ เส้นเหลืองด้านกลาง เราก็จะขับอยู่ระหว่างกลางของเส้นเหลืองกับเส้นขาวนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องขับไวนะครับ ช่วงที่เราหัดเราก็ต้องค่อยๆขับไปนะครับ อยู่กลางเลนเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไม่ให้รถทางสวนมาชนเราได้นะครับ เราอยู่ช่วงกลางต้องคอยระวังด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่ารถเขาจะไม่มาชนได้นะครับ ต้องคอยระวังด้วย ตรงนั้นนะครับ
แรงไหม
ก็นี่นะครับ จะมีรถด้านซ้ายเราก็ ค่อยๆเบานะครับ เบานะครับ ตรงนี้แล้วก็ รถเขาก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็ค่อยๆไปนะครับ เราไม่เป็นรถนี่อ้าว
อ้าว
หนีเลยไม่ได้เลี้ยวซ้ายแล้วครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะครับ เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมที่ได้ดูแล้วก็ ระวังด้วยนะครับ
<laughs> โอ้ยควันดำเลยข้างหน้า
บางทีอ่ะ เขาจะเลี้ยวซ้ายแต่ดันออกขวานะครับ
นี่ถ้าเมื่อกี้เราออกไปก่อนนะ
ก็ออกมาชนเราตรงนั้นนะ
ใช่
เห็นไหมครับ การขับรถต้องระวังทุกอย่างนะครับ ก็เราก็จะไม่รู้เลยนะครับ ว่าจิตใจเขาจะออกซ้ายหรือออกขวา เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างต้องมีสตินะครับ ในการขับรถนะครับ เพราะงั้น ต้องระวังเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงตอนที่ยูเทิร์นนะครับ คนที่ไม่เคยขับนะครับ เขาก็ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆเลี้ยวออกไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ยูเทิร์นนะครับก็จะมีรถมานะครับ ตรงนี้ แต่เราก็ค่อยๆดูรถก่อนครับ เห็นรถว่างเราถึงจะออกนะครับ ค่อยๆเลี้ยว นี่ก็ค่อยๆเลี้ยวรถ แล้วออกไปปั๊บนี่นะครับ แล้วก็คืนพวงมาลัยนะครับ แล้วค่อยๆเหยียบแตะคันเร่งไปอย่างนี้นะครับ ใครที่เพิ่งหัดขับก็ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเป็นเองนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเข้าซ้ายมานะครับ นี่ค่อยๆเป็นแบบนี้นะครับ คนที่หัดขับต้องค่อยๆขับเข้าเลนซ้ายนะครับ เราอย่าไปขับเลนขวานะครับ ถ้ามีสองเลนนะครับ เราก็ต้องค่อยๆ เข้าเลนซ้ายนะครับ ขับช้าต้องเข้าซ้ายครับ ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ขับเข้ามาในซอยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูขับในซอยกันขับยังไง ก็ค่อยๆขับไปกันนะครับ นี่นะครับ เขาค่อยๆนะครับ ทางในซอยกับทางนอกนี่มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเราก็ ต้องค่อยๆนะครับเห็นไหมครับ จะมีสิ่งกีดขวางตรงนั้น คนที่เคยหัดขับ ก็ไม่เป็นไรก็ลอง ค่อยๆซ้อมไปครับ เห็นไหมครับตรงนั้น ครับก็ต่อไปเราก็ จอดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงที่แล้วก็จะจอดแล้วนะครับตรงนี้
จุดหมายแล้ว
ถึงที่จุดหมายแล้วครับ ก็ดูเป็นตัวอย่างแบบอย่างได้นะครับในการหัดขับ รถมือใหม่นะครับจะขับยังไงทำอย่างไรนะครับ ก็ดูเอานะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการหัดขับรถนะครับของลูกชายกันนะครับวันนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับใครดูก็เอาเป็นแบบอย่างได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดจากคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ